ดวงรายเดือนนะคะสำหรับชาวราศี พิจิกนะคะ พิจิกคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี้ยนะคะ เอ่อ ดาวพุธนะอยู่ในเรือนของ ความคิดการอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว ความคิดหวังอะไร ความตั้งใจอะไรที่แบบว่าเหมือนอยากจะเรียนรู้เพิ่ม ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คิดทำอะไรหรือคิดทำอะไรเกี่ยวกับงานออนไลน์ การแสดงตัวตนอะไรของตัวเองออกมา ก็ถือว่าดีนะคะ แต่ว่าระวังเกี่ยวกับบางทีเราจะแบบเหมือนมีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับการเรียนอะไรเงี้ย หรือว่าเรียนแล้ว ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่ <laughs> เออ ต้องระมัดระวังเนื่องจากเดี๋ยวดาวพุธจะเดินถอยหลังนะคะ พอดาวพุธเดินถอยหลังเสร็จปุ๊บ ความคิดอะไรที่มันเหมือนเป็นความคิดของตัวเราเองเนี่ย ความคิดที่เราเอาตัวเองเป็นหลักมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้การเรียนหรือการเข้ากับสังคมอะไรเงี้ย กลุ่มพี่น้องระวังมีความมีปัญหาหรือไม่เข้าอกเข้าใจกันหน่อยละกันนะคะ คราวนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวจะมี New Moon เนี่ยอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็จะมีโอกาสเดินทาง หรือว่ามีช่องทางอะไรเกี่ยวกับด้านการเงิน คิดทำอะไรเกี่ยวกับการเงินก็จะค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะ ระมัดระวังนะ ระมัดระวังเกี่ยวกับ อ่า คือชาวราศีพิจิกมันมียูเรนัสอยู่ในเรือนตรงกันข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะต้องมีแผนสำรอง วันนี้ใช้วิธีนี้ในการจัดการลูกค้า ในการโปรโมท ในการเจอคนอะไรเงี้ย หรือการทำอะไรก็ตามเนี่ย มัน มันใช้แผนเดิมไม่ค่อยได้ หรือเหตุการณ์มันจะเหมือนค่อนข้างเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังหน่อยละกัน แต่ดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการงานตอนนี้กำลังจะเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักศัตรูเปิดเผย เพราะฉะนั้น ตัวคุณจะดูดีมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากขึ้นในของชาวราศีพิจิกนะ เออ ระวังไปเฟลิร์ตกับใคร ความรักเข้ามาแบบปุบปับนะคะ หรือว่า เอ่อ ได้เสียเงินแบบปุบปับก็ได้ด้วยนะคะ อืมดาวพฤหัสดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของ เอ่อ เงิน ถ้าจะคิดทำอะไรเกี่ยวกับงาน เอ่อ เงินกู้หนี้ยืมสินงานบริการจะดีมากนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โอเค เอ่อ การงานการตั้งใจทำงานอ่ะมันอาจจะมีความยุ่งยากแต่คุณจะค่อนข้างแก้ปัญหาได้ดี อาจจะต้องเสียเงินเพราะการงานบ้างนะคะก็ให้ระมัดระวัง เรื่องสุขภาพชาวราศีพิจิกถ้าหากว่าใครเป็นกลุ่มโรคภัยเกี่ยวกับเบาหวานคอเลสเตอรอลอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังหน่อยละกันบางทีคุณอาจจะเครียดในที่ทำงานแล้วทำให้แบบว่า ทานน้ำตาลเยอะแล้วก็อยู่ๆน้ำตาล ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของพวก เอ่อเนื้องอกนะมดลูกด้วยเหมือนกันนะคะก็ดูแลสุขภาพเนาะ